Xiaomi Mi Mix สี่ มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อย รุ่นนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด Plus การชาร์จที่เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ และการซ่อนกล้องใต้หน้าจอ Samsung เปิดตัว Exynos ดับเบิลยู เก้าสองศูนย์ ชิปเซ็ต ห้า นาโนเมตรสำหรับอุปกรณ์สวมใส่ ทั้งเร็วแล้วก็ประหยัดแบตกว่าเดิมด้วย คาดว่าใช้งานใน Galaxy Watch สี่ Realme Book แล็ปท็อประบบ Windows ดีไซน์งาม เคาะราคานะครับ และวันเปิดตัวในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ สวัสดีครับ ก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ แต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตกันแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ ในที่สุดก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือ Xiaomi Mi Mix สี่ ถึงแม้จะอัปเดตข่าวเปิดตัวล่าช้าไปเล็กน้อย แต่เราก็ยังคงอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะในหนึ่งคลิปของเรา นอกเหนือจากข่าวของ Xiaomi Mi Mix สี่ แล้วยังมีข่าวอื่นอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ มาพูดกันดีกว่า Xiaomi เปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธง Mi Mix สี่ อย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นรุ่นสืบทอดจาก Mi Mix สาม ที่มีอายุเกือบ สาม ปีแล้วนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ความละเอียด Full เอช ดี Plus ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มีการซ่อนกล้องใต้หน้าจอนะครับ ด้วยเทคโนโลยีตัวใหม่ให้ความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล โดยตัวนี้เนี่ยจะไม่มีการเจาะรูเป็นหลุมมีรอยบากแต่อย่างใดนะครับ เป็นหน้าจอแบบเต็มๆ แล้วก็ได้รับการปกป้องที่ดีด้วยกระจกนะครับ เป็น Gorilla Glass Victus กล้องหลังของตัว Mi Mix สี่ ตัวนี้ประกอบไปด้วยเลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เป็นเซ็นเซอร์ของ ไอ เอส โอ Cell เอช เอ็ม เอ็กซ์ มีระบบกันสั่น โอ ไอ เอส แล้วก็มีกล้อง telephoto แบบ Periscope แปด ล้านพิกเซล รองรับการซูมแบบ Optical Zoom ห้า เอ็กซ์ กล้อง Ultra Wide สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อมกับเลนส์ Free Form Xiaomi Mi Mix สี่ ใช้ชิปเซตเป็น Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด Plus ให้ความจำ RAM แปด กิก แล้วก็ สิบสอง กิก จับคู่กับ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ ห้าร้อยสิบสอง กิก ความจุแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จที่เร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ สามารถชาร์จแบตเตอรี่เต็มภายใน ยี่สิบเอ็ด นาทีเท่านั้น การชาร์จเร็วแบบไร้สายก็สูงถึง ห้าสิบ วัตต์เลยทีเดียว ชาร์จแบตเตอรี่เร็วถึง สี่สิบห้า นาที เรียกได้ว่าแบตเต็มเร็วมากนะครับ เร็วกว่าบางแบรนด์ที่เสียบสายด้วยซ้ำไปเนาะ นอกจากนี้นะครับ ตัว Xiaomi Mi Mix สี่ เนี่ยยังมีลำโพงแบบสเตอริโอ มีการปรับเสียงโดย Harman Kardon และรองรับเทคโนโลยี Ultra Wideband ยู ดับเบิลยู บี นะครับ ช่วยในเรื่องของการระบุตำแหน่งที่แม่นยำ สำหรับการควบคุมอุปกรณ์อัจฉริยะต่างๆ Xiaomi Mi Mix สี่ จะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศจีนในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ในรุ่นของ แรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ และ หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท สำหรับรุ่น แรม สิบสอง กิก หน่วยความจำ ห้าร้อยสิบสอง ครับ มีให้เลือก สอง สีคือสีขาวและสีดำครับ เป็นโทรศัพท์มือถือหนึ่งรุ่นที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่และเครื่องออกแบบได้สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครใจร้อนนะก็อาจจะต้องรอเครื่องหิ้วเนาะ ก็จะได้ใช้ก่อนคนอื่นเขานะครับ แต่จะไม่มีประกันนะในส่วนนี้เนาะ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ Samsung ประกาศเปิดตัว Exynos ดับเบิลยู เก้าสองศูนย์ ออกมาก่อนงาน Galaxy Unpacked ที่จะเริ่มจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ ชิปเซตตัวนี้เป็นอุปกรณ์สวมใส่ตัวแรกในอุตสาหกรรมที่ถูกผลิตบนกระบวนการขนาด ห้า นาโนเมตร ประมวลผลได้เร็วกว่าเดิม แล้วก็กินพลังงานน้อยลงกว่าเดิมด้วย แถมยังมีโมเด็ม แอล ที อี นะครับพ่วงมาในตัวด้วย มีความเป็นไปได้สูงนะครับว่า Galaxy Watch สี่ ที่จะเปิดตัวในงานเนี่ยจะได้ใช้ตัวชิปเซตตัวนี้ก่อนใครเลยทีเดียว หลังจากที่ Samsung ได้ออกมาบอกว่า Exynos เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ มีการเปิดตัวมาตั้งแต่เมื่อ สาม ปีก่อนนะครับ ซึ่งเป็นชิปเซตที่มีกระบวนการผลิต สิบ นาโนเมตร ที่ถูกใช้งานมายาวนานใน Galaxy Watch ดั้งเดิม มาจนถึงเวอร์ชันที่ สาม แล้ว ล่าสุดก็มีชิปเซตตัวใหม่สักทีหนึ่ง อย่าง Exynos ดับเบิลยู เก้าสองศูนย์ มาสืบต่อนะครับ Exynos ดับเบิลยู เก้าสองศูนย์ ใช้ ซี พี ยู เป็น Cortex เอ ห้าห้า สถาปัตยกรรม อาร์ม จำนวน สอง ตัว ควบคู่กับ ซี พี ยู Mali จี หกแปด นะครับ บริษัทเคลมว่าประสิทธิภาพการทำงานประมวลผลกราฟิกนั้นจะดีขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ มีการเปิดแอปได้เร็วมากขึ้น โดยรองรับการใช้งานกับจอภาพที่มีความละเอียดสูง คิว เอช ดี นะครับ Exynos ดับเบิลยู เก้าสองศูนย์ ไม่ได้เป็นแค่ชิปเซตที่แสดงผลแบบกระโดด หากแต่มีวงจรจัดสรรพลังงานในตัวนะครับ รวมถึงหน่วยความจำ แอล พี ดี อาร์ สี่ กับพื้นที่เก็บข้อมูล อี เอ็ม เอ็ม ซี ใส่มาในพื้นที่แพ็กเกจด้วย การออกแบบในลักษณะนี้นะครับ จะทำให้ ขนาดโดยรวมของชิปเซตนั้นเล็กมาก แล้วก็ประโยชน์ที่ตามมาก็คือผู้ผลิตสามารถใช้แบตเตอรี่เข้าไปได้มากขึ้นด้วยนะครับ หรือออกแบบในนาฬิกาขนาดบางลงเป็นต้น นอกจากนี้ Exynos ดับเบิลยู เก้าสองศูนย์ นั้นยังมีโปรเซสเซอร์ด้วยการแสดงผลที่ใช้พลังงานต่ำนะครับ เพื่อจัดการเกี่ยวกับ Always on Display หรือ เอ โอ ดี โดยเฉพาะเลย ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ถูกเรียกใช้งานอยู่บ่อยครั้ง และอุปกรณ์ประเภทนี้เนี่ย ตอนจะดูเวลาหรือว่าแจ้งเตือนต่างๆ ก็ไม่จำเป็นต้องไปปลุกหรือว่าใช้โหมด Sleep นะครับ เพื่อให้ ซี พี ยู หลักเองเนี่ยไม่ต้องทำงานหนักมากจนเกินไปนะครับ ทั้งนี้ก็ต้องมารอดูกันแล้วแหละว่า Galaxy Watch สี่ เปิดตัวแล้วนะครับ จะได้ใช้ชิปเซตตัวนี้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันต่อเนื่องเลย มาต่อที่ข่าวนี้ครับมาพูดถึง Realme กันบ้างนะครับ Realme ได้ออกมาบอกแฟนๆนะครับว่าแผนการพัฒนา MiaoBook เนี่ยเป็นแท็บเล็ตระบบ Windows ที่มาพร้อมกับอุปกรณ์อีกหนึ่งอันที่น่าสนใจนะครับ แม้ว่าจะเป็นการเฉลยภายหลังว่าแท้จริงแล้วจะเป็นแค่การอำลาเท่านั้นนะครับ แต่อาจจะเป็นการ เพิ่มกระแสตอบรับนะครับที่ค่อนข้างดีสำหรับผู้ที่ให้ความสนใจในส่วนนี้นะครับ เลยตัดสินใจที่จะเปิดเผยผลิตภัณฑ์นั้นออกมาจริงๆนะครับ โดยใช้ชื่อว่า Realme Book ซึ่งมีแง้มดีไซน์บางรุ่นให้เราได้ดูกันในหลายๆแบบด้วยนะครับ ล่าสุดก็ประกาศการเปิดตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ว่าจะเปิดตัวในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ Realme Book ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยรายละเอียดออกมาเกี่ยวกับตัวเครื่องมากมายนักนะครับ แต่ตามข่าวลือระบุว่าภายในจะมาพร้อมกับ ซี พี ยู Core ไอ ห้า Generation สิบเอ็ด ของ Intel ที่มีภาพขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบสี่ นิ้ว ความละเอียด สอง เค นะครับ ซี อี โอ ของบริษัทเนี่ยเคยยืนยันแล้วนะครับในสัดส่วนการแสดงผลคือ สามต่อสอง ผ่านทางบัญชี Twitter ของตัวเอง นอกจากนี้ภายในภาพโปรโมทเนี่ยยังปล่อยข้อมูลออกมาเพิ่มเติมด้วยว่าตัวนี้จะมาพร้อมกับพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่และถ่ายโอนข้อมูลรวมถึงการเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นๆนะครับอย่างน้อยเนี่ยสองช่อง ทั้งทางด้านซ้ายและก็ด้านขวา และจะมีบางส่วนที่เป็นพอร์ตปริศนาอยู่นะครับก็ต้องรอเปิดตัวแล้วเดี๋ยวมารู้เพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่ง เท่าที่ยืนยันได้นะครับจนถึงตอนนี้ระบุว่า Realme Book เนี่ยจะมีการเปิดตัวในประเทศจีนและอินเดีย แต่ยังไม่มีข้อมูลนะครับว่าจะเข้ามาเปิดในไทยด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูกระแสตอบรับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและก็ดูเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย